โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลถ้ำทองหลาง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรรวม 6 คน ผู้บริหารโรงเรียน ดร.มณีรัตน์ บุญเต็ม วิทยฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ มีครูและบุคลากรดังนี้ 1. นางปิยลักษณ์ สมัครการ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ 2. นางสาวแจนจิราทองเจิม ตำแหน่งครู 3. นางสาวภัสราพร พลสวัสดิ์ ตำแหน่งครู 4. นางสาวอัชราพร คงรักษา ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 5. นางสาวสิริวรรณ ทิพย์บุญ ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียน Banthamthonglang จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบคละชั้น และใช้สื่อโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้นเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและสมรรถนะสู่ศตวรรษที่ 21 ด้วยหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักความเป็นไทย เอกลักษณ์ บรรยากาศดี มีความเข้มแข็ง ซึ่งบรรยากาศในที่นี้หมายถึงด้านกายภาพและบรรยากาศทางวิชาการ บรรยากาศทางด้านกายภาพของโรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง เป็นโรงเรียนที่มีภูมิทัศน์ที่สวยงามร่มรื่น ด้วยร่มเงาของธรรมชาติ และด้วยการจัดภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยได้รับความร่วมมือที่ดีเสมอมาจากชุมชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนจึงมีความสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน บรรยากาศทางวิชาการหมายถึง ครูมีหลักความเชื่อเดียวกันว่านักเรียนทุกคนเรียนได้ โดยส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพในการเรียนรู้ ครูมีความคิดการจัดการเรียนรู้และพัฒนานักเรียนเชิงบวก เข้าในความแตกต่างของผู้เรียน มีความเข้มแข็ง หมายถึง ผู้บริหาร ครู และบุคลากร ทุกคนในโรงเรียนมีความเข้มแข็ง มีความพร้อมอุตสาหะ และวิริยะในการทำงาน เสียสละ และอดทน มีความตระหนักในวิชาชีพของตนเอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง มีความเข้มแข็งในการให้ความร่วมมือ สนับสนุน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียน Banthamthonglang เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สามารถเป็นแบบอย่างด้านการทำงานเป็นทีม ด้านการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ผู้บริหาร ครู และบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน มีความเข้มแข็ง ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ โดยเฉพาะการดูแลและช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ได้รับการพัฒนาเต็มความสามารถ ซึ่งได้รับคำชื่นชมจากบุคคลภายนอกอยู่เสมอ คำขวัญ ใฝ่การศึกษา รู้ค่าคุณธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน Banthamthonglang ดังนี้ โรงเรียนรางวัลประชาธิปไตยตัวอย่าง สำนักงานสร้างเสริมเอกลักษณ์ของชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี รางวัลโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างรักษามาตรฐาน สำนักงานสร้างเสริมเอกลักษณ์ของชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา รอบ 3 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน